สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพระเชตุพนนะครับ หรือว่าวัดโพธิ์ วันนี้จะมาเที่ยวงานสงกรานต์ที่วัดโพธิ์กันนะครับ ซึ่งเขาจัดกันตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในบริเวณงานกัน ตอนนี้เขาก็มีจัดกิจกรรมตรงนี้แล้วนะครับ มีรำวงกันด้วย
โอ้สนุกสนานเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งให้กับน้องๆนักแสดงของเรานะคะจากศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะคะ
ตรงนี้จะเป็นตารางการแสดงนะครับของแต่ละวันนะครับ เขาจะมีจัดกิจกรรมกันทุกวันเลยนะครับ
วัดพระเชตุพนนะคะโอ้จัดเต็มมากๆ สนุกสนานมากๆขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะที่ลุกขึ้นมาร่วมสนุกรำวงกัน
จุดที่เราเห็นจุดแรกนี้ก็จะเป็นเวทีการแสดงนะครับ เมื่อกี้เขามีรำวงกันนะครับ
เรามีแบบนี้ทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นมาร่วมสนุกกันได้กับประเพณีสงกรานต์ของเรานะคะ มากันทั้งที เดี๋ยวเรายังมีการแสดงกันต่อและค่ำคืนนี้จะปิดท้ายกันด้วยเพลงอีแซวนะคะ จากคณะสมหญิงศรีประจันนะ ใครที่ห่างหายไปนานหาชมได้ยากนะคะงานนี้เรามีศิลปะวัฒนธรรมให้ชมกันเยอะมากในทุกๆวันนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกิจกรรมในแต่ละจุดนะครับ เมื่อกี้เขาก็มีจัดกิจกรรม
เพราะฉะนั้นสามารถที่จะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรากันได้
การรำวงนะครับ
รวมไปถึงนะคะสำหรับอีกหนึ่งเวทีของเราใต้ต้นประดู่นะคะ
ตรงนี้มีชิงช้าสวรรค์ด้วย
ก็จะมีหนึ่งเวทีเล็กก็จะมีศิลปะวัฒนธรรม
ตอนนี้ก็คนกันยังคนมากันไม่เยอะเท่าไหร่นะยังเช้าอยู่
มีมวยไทยนะคะ สามารถแวะไป
เวลาที่ผมมาตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก
รับชมกันได้สำหรับศิลปะวัฒนธรรมของเราตลอดทั้งวันนะคะหรือแม้กระทั่งนี่เลยชิงช้าสวรรค์นะคะ
เกือบจะสี่โมงเย็นแล้วล่ะ เดี๋ยวจะพาไป ชมตามจุดต่างๆนะครับ
รอบละสี่สิบบาทนะคะ หรือว่าเกมอื่นๆนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของเวทีย่อยนะครับ ก็จะมีการแสดงในช่วงเย็นกันนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก เกือบสี่โมงก็มีพวกนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันแล้วนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีจัดกิจกรรมด้วยนะครับ เกมงานวัด เดี๋ยวจะเข้าไปชมร้านค้าตรงบริเวณจุดนี้ก่อน เขาก็จะมีจัดแบบว่า กระจายตามจุดต่างๆของบริเวณวัดโพธิ์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีส่วนของร้านค้าขายด้วย ก็จะมีขายเป็นอาหารกันนะครับ ช่วง ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเปิดร้านกันนะครับ คาดว่าเดี๋ยวช่วงเย็นๆมืดๆก็น่าจะคึกคักกว่านี้นะครับ ตรงนี้มีเกมปาเป้าด้วย มีปาเป้ามียิงปืนตรงบริเวณจุดนี้ด้วยนะครับ ผู้ใดสนใจชอบเล่นเกมก็มาตรงนี้ได้นะครับ มีเกมโยนห่วง มีปาป๋องด้วยครับ
นะคะ
เดี๋ยวจะมา
ก็จะมีทั้งมวยไทยอย่างที่เราได้บอกไป
พาชมบริเวณร้านค้าภายในงานนะครับ
แล้วก็มีศิลปะพื้นพื้นบ้านเยอะแยะมากมายสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาโชว์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะสังเกตตรงชิงช้าสวรรค์ก็ได้นะคะแล้วก็เดินไปใกล้ๆก็จะมีกับ
ซึ่งจุดร้านค้าตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆเวทีหลักนะครับ
เวทีนะคะสามารถแวะไปชมกันได้เลยนะคะกับความสนุกสนาน
ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ในทุกๆจุดของเรานะคะเชิญชวนกันมาเยอะๆค่ะนะคะใครที่มามีโอกาส
ก็จะมีจำหน่าย
สนุกสนานอยู่
สินค้าเยอะแยะมากมายนะครับ
นะคะ
ทั้งของกินของใช้นะครับ
มา
ของฝากของที่ระลึกต่างๆ
ครอบครัวมากันเยอะๆและใครอยาก
เดี๋ยวจะไปชมบริเวณรอบๆนะครับ ว่าภายในจะมีจัดกิจกรรมตรงไหนกันอีก
ช่วยกันช่วยกันนะครับเนาะ
ส่วนจุดตรงนี้เขาก็จะมีจัดกิจกรรมก่อพระเจดีย์ทรายนะครับ
อย่างเพราะว่า
ตรงบริเวณจุดตรงนี้
เราเป็นคนไทยเองพี่น้องครับ
เราก็มาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับ
นะต้องให้ต่างชาติเขาดู ทำให้เขาดูชูให้เขาเห็นนะครับเนาะ
เป็นประเพณีสืบสานกันแบบโบราณนะครับเจดีย์ทรายตรงนี้ทำซะสวยเลย
สำหรับวัฒนธรรมไทยเรา นะ ตั้งแต่ครั้งโบราณกาล นะ เรามีองค์พระมหากษัตริย์นะครับเนาะสิบเอ็ดรัชกาลโยอา
จุดตรงนี้เขาก็จะมีพระพุทธรูปให้เรามาส่งน้ำกันด้วยนะครับ
เนี่ยว่าไปว่าไป
ตรงบริเวณจุดนี้
นะ
เดี๋ยวเราจะมาส่งน้ำพระกัน
เพราะว่า นะทำบุญอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ความตั้งใจเรา
ส่งน้ำพระไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
นะครับ พระอาทิตย์ลงตรงที่ร่องดาวโมเวลาพระอาทิตย์เลยเที่ยงร่องดาวเวลา
อืม ขอทุกคนโชคดีโชคดีกันทุกคนนะครับในเทศกาลสงกรานต์นี้
นี่เลยนะ ใส่ตู้ได้นะใส่ตู้มา ใส่ตู้ร้อยบาทมาไม่ได้เพราะเราก็แจก
จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาจัดเต็มทรายให้เรานะครับ เพื่อให้เราไปก่อเจดีย์ทรายตรงจุดที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ การทำบุญนี่ก็จะเข้า บูรณะซ่อมแซมวัดต่างๆนะครับ ของวัดโพธิ์เลย แล้วแต่จะทำบุญนะครับ เจดีย์ทรายจุดนี้
พระมามีตกพื้น
เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันต่อครับ
ใส่ตู้เลยลูกใส่ตู้
ตอนนี้ผมก็เดินมาตรงบริเวณ
เออ อ่าพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิโอมเพียงรวย
หลวงพ่อพระสายแล้วนะครับ ตรงจุดนี้เขาก็จะมีจัดกิจกรรมต่างๆด้วย
พุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิโอมเพียงเรียนเก่งเรียนดีสาธุเออ
จะมีจัดทำบุญบริเวณจุดตรงนี้ด้วยนะครับ คนเยอะทีเดียวครับจุดนี้
นี่ไป เออทำบุญร่วมกันร่วมกัน
มีทำบุญพระป่าลอยฟ้าด้วย
นะ เนี่ยเอาไปเลี่ยมกรอบให้ดีเถอะพี่น้อง นะไม่เลี่ยมก็เอาไปหัวนอนเรานะ อ่าหลวงพ่อพระนอนไว้หัวนอน นะ อ่าเราจะได้มีเงินมีทอง นะครับมีโชคมีลาภ นะ อ่าได้ทำบุญร่วมกัน นะครับกับทางวัดเรา นะครับ
จุดตรงนี้เขาม
ทำบุญกับทางวัดเราด้วย
ีสาธิตการทำว่าวด้วยนะครับ
นะในการทำบุญในวันนี้นะครับเนาะเราก็ได้ต่อยอดช่วยกัน
มีว่าวหลากหลายเลย
นะครับ อยากเข้าคิวเข้าแถวเลยจากไหว้พระกราบพระกันเนาะ ไหว้พระกราบพระทำบุญร่วมกัน
ตรงนี้ก็จะมีทำบุญ
นะครับ แล้วก็ นาสิ่งละพันน้อยต่างๆนะครับที่
กระเบื้องนะครับ มุงหลังคาบูรณะซ่อมแซมวัดนะครับ
ประชาสัมพันธ์ได้แจ้งข่าวบอกกล่าว นะพี่น้องนักบุญฆราวาสญาติโยมมานะครับก็อยากให้ท่านได้ สร้างได้ทำร่วมกัน นะครับกับทางวัดเรา นะก็ขอบคุณ
ตรงนี้เขาก็จะมีทำบุญถวายน้ำอบนะครับ
ต่อยอดวัด
เพื่อไป
นะ
ส่งน้ำพระตามจุดต่างๆนะครับ
ไหว้พระกราบพระกันไปด้วยนะครับนะร่วมกัน
จุด ก็แล้วแต่
นะครับ
กำลังศรัทธานะครับ
เออ แล้วก็
แล้วเราก็นำมาส่งน้ำพระบริเวณจุดตรงนี้กันนะครับ ก็จะเป็นพระประจำวันของแต่ละวันนะครับ
เอาวนไปทักษิณาวัตรนะ เออทำบุญไว้ ร่วมกันกับทางวัดนะจ๊ะ เออทำบุญไว้ต่อยอด ร่วมกันกับทางวัด
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศงานสงกรานต์ที่วัดพระเชตุพนนะครับปี
นะ ก ราบพระไหว้พระกันนะครับเนาะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ต่อยอดทำบุญช่วยวัด
เพื่อนๆท่านใด ว่างๆสงกรานต์ไม่รู้จะไปไหนก็แวะมาเที่ยววัดโพธิ์กันได้นะครับ
นะ แล้วก็ในวันนี้นะครับทางวัดเรา
ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ
นะก็อยากให้พี่น้อง นะครับได้ มาสร้างบุญทำ